สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาเที่ยว จุดชมวิวที่ผาเสวยครับ อันนี้เป็นจุดชมวิว ที่ แบบ สวยๆอีกที่หนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อยู่ที่ผาเสวย มองไปก็จะเป็น เจอกับนาชาวบ้านครับอยู่ตรงนู้น นาติดภูเขาครับ ส่วนในตอนนั้นก็เป็นภูเขา สุดลูกหูลูกตา สวยงามมาก บรรยากาศค่อนข้างที่จะ ร่มเย็นสบายครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรถของเรานะมาจอดไว้ตรงนี้ ตอนนั้นก็จะมีจุดบริการขายของกินขายอาหารด้วย ตอนนี้อากาศเย็นแล้วครับเพื่อนๆ เป็นเส้นทางระหว่างสมเด็จขึ้นสกล ถ้าเป็นช่วงที่แบบ หนาวจะจัดก็จะมีหมอกครับ จุดชมวิวจุดชมทะเลหมอกอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิว สวยงามมาก บรรยากาศที่เราชอบเนาะก็จะ แบบนี้แหละเพื่อนๆ หาเที่ยวตามธรรมชาติครับ สิ่งที่หลายคนใฝ่ฝันครับ <laughs> เราต้องมาให้ได้ครับ ใครที่ จะไปเที่ยวสกลนครหรือนครพนม หรืออุดรเนี่ยถ้าใครผ่านเส้นนี้ก็แวะมาได้ครับ อันนั้นก็เป็น พื้นที่ของอะไร ไกลๆนู่นครับนู่นครับ ไกลมากครับ